ฉันทำคลิปนี้เพื่อสอนตัวเองสอนคนดูด้วย เวลาที่เราอยู่กับแฟนไว้แล้วเราไม่รู้ว่าจะคุยอะไรเว้ยเอาง่ายๆนึกถึงเวลาที่เราอยู่กับพ่อแม่อะเราก็มีอะไรเราก็ถามใช่ไหมเหมือนกัน เวลาเราอยู่ด้วยกันบ่อยๆนะมันเจอกันบ่อยอ่ะมันก็จะเฉยๆเว้ย จริงเหรอ ก็ลองถามดูถามอะไรง่ายๆ ถามไปเรื่อยทำไงก็ได้ให้ เวลาอยู่กับคนที่เราชอบอ่ะ ทำไงก็ได้ให้มันรู้สึกเหมือนกับว่า อยู่กับเพื่อนอ่ะแล้วจะไม่ซีเรียสจริงเหรอ เวลาอยู่กับเพื่อนทำอะไรฉันก็คุยไปเรื่อย เป็นไงเหนื่อยวันนี้เป็นไงทำอะไรอ่ะถามไปเรื่อยคุยไปเรื่อยเว้ยก็เหมือนกันถ้าคนมันชอบกันอ่ะมันรู้กันอยู่แล้วอ่ะมันไม่น่าโง่ขนาดนั้นนะแบบมันก็แบบ คุยธรรมชาติอะไรก็ได้นี่แค่ถามกิน วันนี้แค่ถามกินข้าวยังอ่ะถ้าคนชอบกันอ่ะอุ้ยเขาก็โคตรมีความสุขเราคุยเขามาทักเราคุยอ่ะอุ้ยมีความสุขแล้วโอ้ยเขาคุยกับเรามีความสุขแล้วอะไรเงี้ย ข้าวยังทำอะไรเหนื่อยไหมอะไรพวกเนี้ยแค่นี้